กระบะอยู่นี่พี่แดง
ไป40อยู่นี่
2 เมตร 5เลย
ฮะ
2 เมตร 5กว้าง
อ๋อ2 เมตร 50
หาอะไรพี่
นี่2 เมตร 5 อยู่ขอบ
พี่
จอบไม้หายไปไหนละ อ๋ออยู่นี่
2 เมตร 5 2 เมตร 50
แต่ไม่กินข้าวบ่กินข้าว ไม่กินข้าว
สวยๆพุ่นละเดี๋ยวฮ้อนๆ
ใส่กาแฟมาเหรอ
วันนี้ไม่ร้อน
กินกาแฟกับไอ้โกโก้มาแล้วไงแล้วก็มากินนมอยู่นี่อีก
โอ้ กินนมแต่เช้าเยอะ โอ้
ชาแนลเขาไปใส่ปะต้องปล่อย ชาแนลเขาไปใส่ปะใช่ชาแนลเลยครับ
ใช่ใช่แล้วไปอ่อนเมียแล้ว
ไปเงี้ยดาบเงี้ยหรอปะ
ปลายสายมันอยู่ไหน โอ้ยขับเร็วอย่างนี้ใครมันจะซื้อทัน
เขาขายแต่ คำพูดเฉย
รุ่น
ครับก็คือ เมื่อนั้นกับแวะเขามาอย่างเงี้ย เมื่อนั้นแวะเขามาผมมีคนซื้อ
ขับเร็วโพด
ๆขายอะไรเนี่ย เขาขาย
หอมแดงกระเทียมปลานิ่น
ลูกค้าก็ไม่ใช่ว่าเขาจะซื้อทุกวัน มาสิบ
มาพอถึงมือเนาะ
มาถึงมือไม่เขาเข่าหลายเข้ามาซื้อ พี่แดงขุดนี่เรา ลงเป็นคาน ทำขั้นแรก ขุดตรงนี้นะครับ
ขุดยังไงอย่างนี้เหรอ
นี่สี่เหลี่ยม
อ๋อ
แต่ฝั่งนู้นไง
ขุดให้เลย
เมื่อวานไม่ได้ทำด้วยกันหรอ
ทำแต่ผมไม่รู้ <laughs> ขุดลงไปยัง
จุด30 จุด สี่ ต่อหม้อ หม้อแล้วคานนี่
จ้าจ้า
เออคืนกันไปซะเดี๋ยวลืม เห็นก็ได้
เสเสียมขยัน
นะคะเตรียมทำงานนะคะ FC นะคะ บันไดนี้ก็ด้านทิศตะวันออกปูนะคะ ส่วนท้ายนะคะ ตรงนั้นนะคะ
ไอ้เช็ด เอาไม่ได้ขนมไหม เดี๋ยวจะหาว่าไม่สนใจ
ไม่กินขนมบอกแล้วซื้อมาบอกว่าไม่กินไม่กินมันอ้วน
เอ้านั่นก็เป็นเพราะว่าเขาไปก่อนที่เจ้าจะมาอีก ไม่รู้ตื่นตอนไหน
เขากินกาแฟหรือมั้ง
นะ
เขากินเครื่องดื่มอื่นหรือมั้ง
อ้วนไม่กินขนมอ่ะ
เพราะว่าพี่ไปแต่เช้ามาแล้วงั้นไม่ต้องเอาเหรอไม่เอาเหรอ
อะไร
ขนม
แมว
เมื่อกี้เขายืมจมูกอะไรไอชิดก็ไม่รู้เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาเอามาให้จมูกอะไรตรงนั้นน่ะที่มัน
ยืมอะไร
เอาไปใส่ตรงถังแก๊ส
ยืมอะไร
ที่มันเป็นท่อ PVC เขียวๆจมูกอะไรเขาเรียกจมูก เขาบอกไอชิดยังไม่ได้รับของไอชิดไม่ได้เทปูนของพี่เทปูนก็บอกเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะซื้อมาให้
ขโมย
จริงๆพี่ไม่บอกก็ได้เจ้าก็ไม่รู้เรื่องแล้ว
เอา
เขาบอกคุยกับช่างหน่อยพี่บอกว่าเขาออกไปแล้ว
ถ้า หาไม่เจอเนี่ย โดนนะ
ยังไม่รู้หรอกว่าหาย
อ่า จมูกอะไร อะไรคือจมูก
เนี่ยไอ้ที่มันเป็นแล้วพี่เห็นเขาเอาไปใส่ตรงถังแก๊ส
เกี่ยว
เออมันบิดบิดบิดที่มันเป็นท่อเขียวเขียวใช่ป่ะ
เออ
เขาเรียกจมูกอะไรเนี่ย
เออ
เขาบอกว่าของพี่เพชรหนูไปซื้อไม่ได้เขาบอกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะซื้อมาให้ พี่บอกว่าก็ยังไม่ทันรู้เรื่องหรอกอะไรข้างหลัง
ของมันอยู่ในบ้านอยู่เนี่ยนะ
ไม่ใช่ในบ้านนะอยู่ข้างนอกอยู่ตรงไอ้ส้วม
โอ้ยน้ำล้นแล้ว
ไม่ เมื่อกี้ที่เดิน
เอามาและบ่หัวหน้า เอาจะมาอยู่บ่
คุณบอลลี่
โอ้
สวัสดีค่ะ
ไม่รู้เป็นช่างตั้ม คิดเป็น FC เดินมา
ลุงพลสวัสดีจ้า
ไอ้เบสถือกล้องให้ได้หุ่นอ่ะ
ถือกล้องใครอ่ะ
กล้องไฟตั้งไว้ ครบ8 นาทีไป
ปั๊มลมใช้ได้ใช้ได้อยู่บนลุง
เจ้ามาอยู่บ่
ปั๊มลมใช้ได้อยู่
ใช่ มันแห้งโพด
มาแต่มาข้าวเดียวมาละเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมาแล้วถึงมา คุณนี่
คนเดียวแห้งโพดหาเขาถาพ่นสองคนไปจังไส
มันแห้งกับลีลง
อะไร
บุระบุระ
เท่าไหร่อ่ะ
เก้า
เออ ไม่เป็นไร
มันแยกงานกันเด็ดอยู่ตอนนี้นะ
มันแห้งกับใช้สามหัวพุ่นแล้วแห้งเดียว
เอาไว้งี้ไหม อาทิตย์
สูงโพดบ่
กินข้าวหรือเปล่า
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วลุงแรงงานมาอีกแล้วนะ เอาเราลงมือเถอะนะเดี๋ยวย่างไปย่างมาบนกล้องเบิ้นเยอะแยะพุ่นอ่ะ
ให้เขาเลี้ยงเม็ดซะก่อนแน่
เฮ็ดแบบไหนเฮ็ดอันนั้นแบบไหน
เบิ่งเบิ่งย่างเบิ่งตัวอย่างเพิ่นนะพุ่น ย่างเบิ่งตัวอย่างเพิ่นนะพุ่น
เอาจะขันอันนี้ครับ
ก็สิบ่เจ็บบ่
แล้วแต่สิได้ แล้วแต่สิได้
ได้สิได้
มาสร้างว่าแต่บาทนี่
ได้7 9 7ได้9 9 9
นี่เอาวัดเลยขึ้นมามันเท่าไหร่นี่ลุง
3 เมตร
แต่เขาได้7
แล้วพี่ขึ้นให้ใหม่
3 เมตรเป็นบ่ลุงนี่
อาทิตย์
ตรงกลางไม่รู้
ลงแล้ว
ลองอยู่ตรงกลางไหม
ฮะลงแล้วขึ้นใหม่เลย
3 เมตรคูณ7เนาะ
ตรงกลางใช่ไหม
โพด
ผมตรงกลาง
เอาลงไปเลยเอาลงไปเลย
ฮะ
ลงไปเลยบ่ถ่ายคลิปเดียวละ
เอาไว้งั้นแหละ
ขุดดินขุดดินนี่มาถ่าย2คลิป3คลิป
ฟังนู่น
ก็มันสร้างตั้น
เอาไว้งั้นแหละ
แอดฟังซิดฟังนู่นได้จะคัน
7
เจ็ด
42แล้วลุงเลย
ข้างหน้าได้เก้า
เราได้7
ข้างหลังได้เจ็ดอันนี้
แม่นั่นน่ะมัน42จะเอา3 เมตรเลย ลูกตั้งมันน่ะ42จะเอา3 เมตร
เดินเท่าไหร่
42
39 39
ขั้นละนะบอก
กันละ39
ขั้นละ39
สูงประมาณ13เซนคือเก่าหันละ
เดี๋ยว7,000นะ
เจ็ดก็ได้เก้าก็ได้
เอาไว้หลุด
สั่งเท่าไหร่
อ๋อปิดให้แล้ว
มาต่อสั่ง13
โอ้ยตกใจหมด
จะเอา 13
ไม่ไงสวยบ่อยากได้เก้าไม่ไงสวยอยากได้เจ็ด
ตก
เอา7 7บุกเก้า
ไม่ไงสวยเพิ่นอยากได้เจ็ดบนบ่อยากได้เก้าเพิ่นว่า
เจ็ด
มันเมื่อยมันได้เก้าเพิ่นว่า
ไก่เก่ามันสิบไง
โอ้ยไม่ไงสวยเอ้ย
ได้เลย
เฮ้ยน้ำออก
เมื่อย
น้ำมันซึมเลย
เราลดน้ำนี่แหละ
มาจากมือปะเนี่ย มาจากมือรอบนี่
น้ำที่เราลด
มาจนแล้ว
มานี่มา
สาธุทางผู้ใดกลับก่อนก็ให้ขี่บ่ออก
อันนี้ก็อยู่
เอาแต่ในเมื่ออีหยังอันกลางเดือนนั่นล่ะ
กลางเดือนปะ
นะคุณเพื่อนต้อง
อันที่เขาว่าสิไปนั่นล่ะ
โอ้ย พอบ่ได้อยู่เด้อตรงนั้นเจ้าอยู่เด้อ
เขามาล้อมหัวเขามาล้อมปักอันนั่นเฮ็ดจังไดเฮาต้องอยู่เนี่ยเด้
เจ้าอยู่เลย ให้พ่อลีอยู่ กับสังจำอยู่ ที่รับอยู่ตรง